โอเคครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยครับ วันนี้ผมก็จะมาขายรหัส Free Fire ในราคา สามพัน บาทนะครับผม รหัส สามพัน บาทนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ รหัสนี้ในประวัติการในรหัสในช่องผมเลยนะครับผมมหากาพย์ความเท่มหากาพย์ความแรงนะครับผมนี่ครับ เติมทุกขั้นนะครับผมนี่ครับ เติมทุกขั้นนะ อ่าดูโปรไฟล์ครับ คิวเดสก็ สามจุดสามสาม นะครับ สามจุดสามหนึ่งสอง เอาไปเข้าแคนใดๆก็ได้นะครับผม อ่า นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูการ เออ มาดูตัวละครกันเลยครับ มีอาล็อกนะครับ มีอาล็อกนะ มีอาล็อกก็มีตัวบอลนะครับ แล้วก็มีโจตา มีของแร่ๆแบบว่ารหัสนี้สายเติมแบบโคตรมหาเทพอะครับผม อ่า แล้วก็คู่หูนะครับ มาดูคู่หูกันเลย นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้ มีแบบว่ามีคู่หูเยอะแยะเลยนะครับผม โคตรโหดนะครับ คอลเลกชันนะครับ แบบคอลเลกชันโคตรเยอะอะ สามพันอะ แบบว่าโคตรคุ้มอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีประมาณนี้เลย นี่ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ท่าทางนะครับ สกินปืนก็มีแบบว่าสกาไททันมีอะไรเต็มเลยนะครับ กระเป๋าสะพายนี่ โหแบบรหัสโคตรสายเติมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พาหนะ โอ้โห แอร์บอร์ดนะครับผม ร่มชูชีพ พื้นหลังมีประมาณนี้นะครับผม แบบรหัสโคตรเทพเลยนะ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะครับ นี่ รูป ตา โอ้โห แบบของโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชม ของโคตรเยอะไม่ซื้อก็บ้าแล้ว นี่ นี่ครับ ดูในหัวนะครับ ดูในหัวเลย นี่ แบบของโคตรเยอะท่านผู้ชม แรโคตรแรนะ นี่ ชุด โห ชุดแบบโคตรเยอะอะ แบบเติมทุกขั้นนะครับ แล้วทุกคนลองคิดดูดิ โอ้โห เลื่อนแบบโคตรนานอะนะ นี่ครับ กางเกงนะครับผม อาจจะเลื่อนไปไวหน่อยนะครับ แต่ทุกคนก็ดูจาก เออ ดูจากเลื่อนนานๆก็รู้นะครับ ว่าของเยอะนะ เอาเอาอะไรอ่ะ นี่ นี่แล้วก็มีชุดก๊อตจิด้วยนะครับท่านผู้ชม แบบโคตรแรนะ ชุดก๊อตจิอ่ะ ชุดก๊อตจิแบบโคตรแรนะ ก๊อตจิ แล้วก็มีชุดไอ้นี่ด้วย นี่ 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 มีหมดครับ อื่นๆก็มีลูกแก้วอันนี้ตั้งสองอันนะครับท่านผู้ชม มีอันนี้ตั้งเก้าอัน โอ้โห แบบรหัสโคตรเทพอะ แพ็กเกจอันนี้มีสองอันมีแล้วนะครับ กล่องก็มีประมาณนี้ นี่ มีหมดแล้วนะครับผม รหัสนี้สายเติมจัดนะครับ อ่า มาดูในส่วนของอะไรอะ ชุดของผู้หญิงนะครับผม ชุดของผู้หญิงนะ อ่า เนี่ยแบบรหัสเวลหกตัวเวลหกเกือบทุกตัวนะครับ แบบโคตรโหดอะโคตรโหดกระโดดยิงอะเอาไปแป๊บแป๊บ อ่ะดู ครับ
I love feeling the wind.
นี่มีชุดแบบ อาร์ ยู โอ เค ก็มีนะครับ โหของโคตรเยอะอะเนี่ยเติมทุกขั้นเลยนะขั้นนี้ก็เติมนะครับใครจะไปสานต่อหรือจะไปปั้นต่อก็ได้นะครับผม นี่ ชุดมีประมาณนี้เลย ของแบบโคตรเท่อะ ของเยอะมากเลยนะครับมีชุดที่ทุกคนอยากได้น่าจะหลายคนอยู่นะครับแต่บางคนก็ไม่มีตังค์บางคนก็มีตังค์ถ้าติดตามช่องนะครับก็จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้า สามพัน ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หารสิบก็สามร้อยนะครับลดสามร้อยนะถ้าติดตามช่องนะครับไม่ติดตามช่องก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ว่านะครับ ถ้ารวยก็ไม่ต้องติดตามช่องก็ได้ครับอ่านี่นะครับชุดผู้หญิงก็มีเยอะแยะประมาณนี้เลยนะครับแบบโคตร มหากาพย์ความแรงมหากาพย์ความเท่เลยนะครับผม นี่แล้วก็ชุด skin ปืนมาดูใหม่เลยนะครับมี ยู เอ็ม พี มีอะไรเนี่ยโอ้โหแบบมีเป็นร้อย skin เลยมั้งเนี่ยสกาไททันสกาชมพูมีหมดนะครับผม โหอัตราการยิงสองอัตราการยิงสามอะไรมีหมดนี่ เอ็ม พี สี่ เอ้ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด <laughs> นี่แล้วก็มีดอันนี้นะครับก็มีคาตานะด้วยนะครับไอวอลก็มีเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าโคตรเยอะเลย ไม่ซื้อก็บ้าแล้วครับท่านผู้ชม นี่ นี่เดี๋ยวถือให้ดูว่าเท่หรือเปล่านะครับคาตานะ คาตานะของแรนะครับผมนี่โคตรเท่ครับ เท่ประมาณนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลย สำหรับใครที่อยากมาซื้อนะครับก็มาทักเพจผมได้นะครับทรงหมอยซื้อขายดีเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะบ๊ายบาย